สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ จะ พา มาดูวิธีการ คำนวณสูตร คู่เด่นบนกัน ก่อนที่จะไปดู ก็ไปดูคำเตือนกันก่อน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียง การคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีก็ไปดูกัน ก่อนไปดู ก็มาดูงวดที่ผ่านมา มีงวดที่ผ่านมานะ ถ้าใครดูคลิปจะได้มองเห็นตัวนี้สูตรนี้ คลิปนี้นะครับ ส่วนมากอาจารย์วงไว้ไม่ออกนะ วงไว้ไม่ออกสักที วง60 85 95 65 68เนี่ย ไม่มา ส่วนตัวนี้90โดนกากบาทไปนะได้สูตร10กากบาททิ้งไป15กากบาททิ้งไป45กากบาททิ้งไป แต่41ไม่ได้กากบาทนะอันนี้คืออาจารย์มาเขียนที่หลังขีดตั้งหลังจาก ลงคลิปแล้ว มันหมอกตัวนี้ นี่40เนี่ย อันนี้ไม่ได้กานะอันนี้มัน กามีกากบาทจะมีแค่10 90 45 15แต่ที่อาจารย์วงไว้มันไม่ออก มันไปออกตรงไม่วง ก็ เนี่ยอันนี้40นะ ก็มาดู งวดใหม่กันเลย มาดูวิธีการหาก่อน วิธีการนะครับเดี๋ยวเอาปากกาอยู่ไหนเอ่ย เอามา ดูสูตร เริ่มแรกเลยนะ รางวัลที่หนึ่ง6ตัว และเลขท้าย2ตัว ก็จะ หลักหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหลักแสน3ครั้งใช่ไหม หลักแสน3ครั้ง หลักพัน1ครั้ง แล้วก็มาหลักหน่วยล่างอีก2ครั้งบวกได้9 บวกกันแล้ว มันจะได้9บวกกันแล้วได้9นะ บวกทั้งหมดแล้ว ติดเอาตัวท้ายมาเป็น9 9แล้วถอยหลัง1เป็น8 9ผลลัพธ์เนี่ยผลลัพธ์ตรงนี้ นะจากนี้ไปเนี่ยอันนี้เป็น7ใช่ไหม นะอันนี้7นะ7 9 9 3ครั้ง27 7บวก7เป็น4 4บวก6เป็น0อันนี้เป็น10อันนี้เป็น6นะ8 2ครั้งเป็น6 4 7 9 3ครั้งเป็น7 7บวก7เป็น4 4บวก6 4บวกเป็น0 0บวก9ครับ ก็เป็น9ก็เป็น9ตัวนี้นะ9ตัวนี้ ถอยหลัง1เป็น8แล้วก็9บวกได้7เป็นเท่าไหร่9บวก7เป็น6นี่6บวกได้4ก็เป็น0เดินต่ออีก1เป็น1 0 1เลยนะ นี่คือสูตรบนนะ ไอ้สูตรที่2แถวนี้ดูแถวนี้ คือ9 9 7 6 2 6ก็เอาหลักแสนบวกกัน9ครั้ง หลักแสนบวก9หลักแสนบวก9ไม่ใช่บวก9ครั้งหลักแสนบวก9ไม่ใช่บวก9ครั้งนะ หลักแสนบวก9เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น9บวก9เป็น8 9บวก9เป็น8 8ก็เดินต่อไปนะ8 9 0 1 2เดินไป5ตำแหน่ง เดินไป5ตำแหน่งนะครับเรียงไปเลย8 9 0 1 2ก็จะมาดูว่า สลับตัวบนนะ เลข5ตัว เลข5ตัวนี้ส่วนมากเราจะมาตัวนี้ มาจุมุมนะตัวมุมมัน8 9แล้วก็มา0 1ตัวนี้ไม่ค่อยมานะตัวกลางไม่มาแต่ส่วนมากจะมา4ตัวนี้8 9หรือ0 1เนี่ยตัวริมมันนะ ริม2ทั้ง2ซ้ายขวา แล้วจะมาจับคู่ จากแถวบนนี้มาจับคู่ตัวนี้ ก็มาดู เลขออก เห็นไหม เลขออก81นะครับนี่คือบนนะเราต้องสูตรนี้คือสูตรบน ของตัวบน ออก81นะครับนี่ออก81ออก81เราก็มาดูนี่ เห็นไหม18หรือ81ก็ได้ แต่2ตัวล่างยังได้เลย เนี่ย90นี่แล้วก็09นี่ ได้ไหม ได้หมดเลยเนี่ย คือให้จับคู่จับแถวบนลงมาหาข้างล่าง เท่านั้น ไม่ได้จับต่อกันนะครับจับ ทั้งบนมา1ตัวทั้งล่างมา1ตัวแถวล่างมา1ตัว งวดต่อไปออก98จะไม่บอกคำนวณแล้วนะพอบอกครั้งเดียวข้างบน ออก98ใช่ไหมบนออก98มาดู นี่8อันนี้9ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย89เนี่ย98 89มันไม่ได้ฟิกที่ว่าจะต้องเป็นหลักนะครับ มันก็จะต้องเข้ามาแถวบน1ตัวแถวล่าง1ตัวคือมา2ตัวบน ดู2ตัวล่างดิ ออก97ใช่ไหมนี่7นี่ อันนี้ก็9เหมือนกัน นี่7แสดงว่าทั้งสองอันนี้มาทั้งบนทั้งล่าง มาได้ทั้งอันนี้ได้ทั้ง90 09อันนี้มา81อันนี้มา89แล้วก็มา79มาดูงวดต่อไป ออกอะไรออก61 61ก็ตัวนี้ เห็นไหม ทุกคนจะเห็นไหมว่ามันจะมาตามเลขมุมนะ มุมมันนะนี่7ก็อยู่มุมนี้ มาเข้าคู่ ตัวนี้6ก็มามุมนี้เหมือนกัน เห็นไหม16นี่61นี่ แล้วล่างมันออก17นี่ไง17ก็ออกอีกนี่17มาต่อไปมันออก90อันนี้9อันนี้0ตัวนี้0อันนี้9ใช่ไหม เนี่ย คือบนต้องมีล่างก็ต้องมี1ตัวแถวล่าง ต่อไปมันออก93ขยับขึ้นไปหน่อยดิ93ใช่ไหม93มาดู นี่9อยู่มุมตลอด สังเกตอยู่จะมุมตลอดนะไม่ซ้ายก็ขวามุมเนี้ยมุมระหว่าง2ตัวทางซ้ายทางขวา ไอ้ตัวกลางนี่น้อยมากที่จะออก9อันนี้3ใช่ไหม ส่วน ล่างออกอะไรออก42นี่ไง2 4ใช่ไหมไม่ได้ออกมุมนี้ หรือว่า อาจารย์ว่ามันแม่นอยู่นะ แต่มันอยู่ที่เราจับไม่ถูก พอเข้าคู่แล้วมันก็เยอะเหมือนกันนะ ต่อไปออก40 04งวดที่ผ่านมาออก04นะ นี่04ใช่ไหม คือจะออกมุม โอกาสที่เจอตัวกลางที่ออกก็ยากกันไว้ก็แล้วกัน เน้นไว้เป็น2 4ตัวนี้มุม2นี้มุม2นี้ มาดูงวดนี้ งวดที่จะถึงนี่คือวันที่1กรกฎาคม ได้ตัวนี้3มาดูนะ5ดูนะครับ518 504เล่า31ก็ หลักหน่วย ท้าย2ตัว2ครั้ง แล้วก็มาหลักแสน5นี่3ครั้ง หน่วย10ร้อยพันหลักพัน1ครั้งก็มาดู บวกด้วย9 5 3ครั้งเป็น5นะ5 5บวก8เป็น3 3บวก2เป็น5เนี่ย2ครั้ง1 2ครั้งเป็น5 5 5บวก9เป็น4นี่คือ4ได้ตัวนี้คือ4นะครับเป็น4 4ถอยหลังมา1เป็น3ใช่ไหมเป็น3 4บวก7เป็น1 1บวก4อีกเป็น5เป็น6เดินต่อไป2ครั้ง ก็จะได้5ตัวบนเนี่ย5แถวบนนี่มา5ตัว สูตรนี้จะมาตามการคำนวณมานะ จะมาตลอด ก็ให้ทุกคนยึดหลักนี้ไว้ ยึดสูตรนี้ไว้ คือมันก็เป็นกรอบไงกรอบตัวเลข เดี๋ยวไปเป็น518 504 5นี่บวกกับ9นี่บวกกับ9อะไรนะบวกกับ9เนี่ย5บวก9เป็นเท่าไหร่เป็น4ก็เดินไปเลย4 5 6 7 8ใช่ไหม คือจะมาจับคู่ ระหว่างแถวบนแถวล่าง ก็ไปดูการจับคู่กันจะได้ตัวไหน งวดที่จะถึงนี้ออกวันจันทร์นะ ออกวันจันทร์นะครับ ก็มาดู เราจะจับคู่เลย มันจะมาอีกไหม แต่มันก็มาตลอดนะแต่มันก็ยังไม่ผิดเลยนะเนี่ย3 4นะครับไม่ใช่3 4นะ3 4ลงมานี่3 4แล้วก็มา3 5นี่3 6นี่3 7 3 8นี่นะแถวที่1นะต่อไปเป็น4 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8นะ4 8แล้ว1 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8ต่อไปเป็น5เนี่ย5 4นี่5 5อันนี้5 6อันนี้5 7 5 8 6มานี่64 6มานี่64นะครับ64 65 66 67 68มา ถามว่าเยอะไหมเยอะ เยอะยังไงก็เยอะ ก็มาดู ตัดกันก็ได้นี่ เลขกำลังวันจันทร์ เนี้ย กำลังวันจันทร์มัน8 6 8 9 6 7 8แสดงว่า โอกาสมีให้เห็นเลยนะเนี่ย มีเห็นก็คือ6 7 8 9เนาะ6 7 8 9ลองตัดเนาะ เอา6 7 8 9มาตัดนะ6 7 8 9ตัด เพราะเลขมันซ้อนเนี่ยเพราะ6กับ8อันนี้ก็6กับ8มันชน โอกาสจะมีอยู่ เราก็จะตัดเลย6 6 7 8 9ตัวนี้แสดงว่าเราตัดเลยนะตัดเลยนะ แล้วตัวตัดออกตัดตัวถูกออกมันอย่าว่ากันนะเพราะว่า ตัดตามสูตร ตัดทิ้งนะตัดทิ้ง อันนี้ไม่มี6 7 8 9ตัดทิ้ง อันนี้ไม่มี6 7 8 9นี่6 7 8 9ไม่มี6 7 8 9ไม่มี เนี่ย นะ อันนี้ไม่มี6 7 8 9 6 7 8 9อันนี้6 7 8 9ไม่มี6 7 8 9ไม่มี เนี่ย มาดู ต้นตัดไปเท่าไหร่6 4 6เนี่ยมันมี6 4ใช่ไหมมันเหมือนกันซ้ำกันตัดทิ้ง ตัดทิ้งนะครับ5 6กับ6 5เหมือนกันตัดทิ้งอีก ตัดทิ้งไป4 7 4 8 4 8 6 8 5 8ก็จะเหลือเลขอยู่ ตอนเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เหลือเลขอยู่15ตัวนะ50 50 15เหลือเลขอยู่15ตัว เปิดออกไป นี่เหลือเลขอยู่แค่นี้ เดี๋ยว เน้นให้ก่อน เมื่อเหลือเลขอยู่แค่นี้เน้นให้6 7 8คิดว่าเลขมี1อ้าวสมมติว่าอาจารย์บอกว่ามีเลขมี1นะคิดว่ามี1นะ มี1ก็ ถ้า1มาสมมติว่า1มาถ้า1ตัวนี้มาเนี่ย มันจะมาคู่กับอะไร เดี๋ยวให้ ได้เลยให้ อ้าววงให้17 1มานะ ให้3ตัวนี้อ้าว17 16 17 18นะอ้าว ถ้าคิดว่า1มา ก็ฝากไว้ เอาไปหัดทำ คือทำย้อนไปแล้วมันก็สูตรนี้มันถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ เอาไว้ให้ ทุกคนได้ทำเป็น บริหารสมอง อย่างน้อยเราก็คำนวณขึ้นมาแล้วว่าเรามีกรอบตัวเลขใช่ไหมกรอบตัวเลข ทุกคนอาจจะชอบตัวนี้ก็ได้ข้างบนเนี่ยอาจารย์ตัดออกอาจจะชอบ ก็ไม่ต้องตัดไง ก็เอาเต็มนี่ตัดตัวล่างก็ได้ มันอยู่ที่ว่าใครอ่ะ ได้ตัวเด่นมาแค่นั้นเองมาตัด แต่อาจารย์ชอบแบบสมมติอาจารย์ชอบสมมติว่าความชอบของคนไม่เหมือนกันอาจารย์ชอบหนึ่งหนึ่งมันมีอยู่สามชุดเอง16 17 18ประมาณนี้ เอาฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ